สวัสดีครับ และนี่ก็คือรายการหมาติดคนไอ้ยอะคนติดหมา ถูกแล้ว
คนติดหมา คนติดหมา ซีซั่นสอง
เฮ้ย นี่มันการเปิดตัวซีซั่นสองแล้วนะ หลายๆคนน่าจะลืมไปแล้วมั้งว่า
สมาชิกที่เก่าที่ยังอยู่สมาชิกเก่าที่จากไปแล้วยังไง
ตอนนี้เหลือใครอะไรยังไงบ้างจำได้เปล่า ให้แนะนำตัวกันก่อนไหมไปดูกันเลยดีกว่าว่าสมาชิกบ้านกัปตันควินส์แฟมิลี่ตอนนี้มีใครอยู่บ้าง ไปดูกันเลย
หมายเลขหนึ่งโม ชิวาว่าจากกรุงเทพมหานครคติประจำใจถึงจะหน้าตาดี แต่ใช่ว่าอารมณ์จะดีเหมือนหน้าตานะคะฝากไว้ให้คิดนิดนึงค่ะ หมายเลขสองอาบูบูปอเมเรเนียนจากเชียงใหม่คติประจำใจ ไม่มีหรอกคนที่อยู่ข้างเคียง มีแต่เหนียงที่อยู่ข้างคอ สวัสดีค่ะหมายเลขสามมินมินปอเมเรเนียนจากกรุงเทพมหานครคติประจำใจถึงจะหน้าไม่หวาน แต่ว่าน้ำตาในเลือดสูงนะ
หมายเลขสี่โรมิโอ Shetland Sheepdog จากนนทบุรี คติประจำใจตัดกระดาษต้องใช้กรรไกรแต่ตัดใจต้องใช้เวลา หมายเลขห้าสโนควีนไซบีเรียนฮัสกี้จากกรุงเทพมหานคร คติประจำใจชีวิตต้องใช้ให้สุด แต่ก็ต้องหยุดถ้าป้าถือไม้
หมายเลขหกอนาสตาเซีย อันยาอันยองฮเซโย สกอตติชโฟลจากนครปฐมคติประจำใจ เนื้อคู่ยังไม่พบเพื่อนคู่ก็ไม่มี ขอบคุณค่ะ
หมายเลขเจ็ดลุยลุย British Longhair จากสมุทรปราการ คติประจำใจ เสียฟอร์มเราไม่แคร์หรอกนะ แต่ถ้าเสียแกเราไม่ยอมนะเฮ้ย
หมายเลขแปด Madam Rose จากสมุทรปราการเหมือนกันค่ะ คติประจำใจสวยรวยโสด แต่อยู่ในหมวดลูกหนึ่งค่ะ
ด้วยความที่เป็น อี พี แรกกันเนาะเราก็อยากให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยคำถามอะไรที่เราโดนถามมาตลอดแล้วเราไม่เคยได้ตอบสักทีนั่นก็คือ บ้านนี้เลี้ยงหมากับแมวเข้ากันได้ด้วยเหรอเราต้องทำคำถามนี้ให้เป็นคำตอบให้ได้ใน อี พี นี้นะครับทุกคนเริ่มเลยจริงๆคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบเข้าใจผิดว่าหมากับแมวเนี่ยไม่ถูกกันเพราะว่าในเรื่องของโบราณกาลเขาจะบอกกันเนาะว่าแบบหมากับแมวเดี๋ยวเอามาเดี๋ยวก็กัดกันตายอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าแบบหมาทั่วไปที่แบบอยู่ข้างนอกถูกเลี้ยงระบบเปิดเนี่ยเขาเห็นแมววิ่งเขาชอบกัดแมวจริงๆแล้วมันก็คือสัญชาตญาณนักล่าถ้าหากว่าเราฝึกเขาเลี้ยงให้เขารู้รู้จักว่าแบบเอ้ยจริงๆแล้วเป็นเพื่อนกันได้เป็นมิตรกันได้นะครับสามารถเลี้ยงร่วมกันได้นะครับบ้านนี้นะครับจริงๆเรามีสมาชิกแมวด้วยทั้งหมดสามตัวซึ่งก็มีเจ้าหลุยนะครับผมมีแมดามโรสแล้วก็มีสมาชิกตัวแรกที่เป็นแมวก็คืออนาสตาเซียอัญญาอันยองฮาเซโยนักยิงหัวระดับทีมชาติ เริ่มต้นด้วยก่อนว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบหมามากๆนะครับพอเราเลี้ยงไปเลี้ยงมาเนี่ยมีโอกาสได้เปิดร้านอาบน้ำตัดขน tie-in นิดนึงเป็นร้านอาบน้ำตัดขนร้านกัปตันควิน Paradise ตอนเปิดให้บริการแรกๆเนี่ยเราก็มีน้องหมามาใช้บริการเยอะแต่ว่าพอเปิดไปเปิดมาเนี่ยเริ่มมีน้องแมวเข้ามาใช้บริการบ้างเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่แมวมันก็น่ารักนะเมื่อก่อนเนี่ยจริงๆเอาจริงๆเลยยอมรับเลยว่าเป็นคนกลัวแมวเพราะว่าเคยโดนทั้งกัดแล้วก็ข่วนสมัยเด็กๆอะนะเราก็เลยแบบว่ามีความทรงจำไม่ดีเกี่ยวกับแมวพอลูกค้ามาใช้บริการเรื่อยๆเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าน่าลองเลี้ยงสักตัวเนาะตอนนั้นเนี่ยเราชอบสกอตติชโฟลด์อยากได้แมวที่เรียบร้อย ไม่เกรี้ยวกราด อยากได้แมวที่น่ารักแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วเราก็เลยได้เจอกับอัญญา อัญญาต้องเข้าเฟรมนะลูกเราได้อัญญามาเนี่ยตอนนั้นยังเด็กมากนะครับจริงๆยังไม่ถึงแบบ ยังไม่ถึงสามเดือนเลยต้องขอเข้ามาก่อนเพราะว่าต้องบอกเขาว่าที่บ้านเนี่ยมีหมาเยอะเราก็เลยกลัวน้องจะเข้ากับหมาไม่ได้ปรากฏว่าพอเอามาตั้งแต่วันแรกอัญญานั่งดูหมาแบบ พวกเธอเป็นใครพวกเธอจะมาทำอะไรที่นี่หรอเรียบร้อยตามที่คิดไว้เป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็ไม่มีความกลัวหมาแม้แต่นิดเดียววิธีการฝึกให้หมาเข้ากับแมวเนี่ยจริงๆเราต้องดูก่อนว่าน้องหมาแต่ละตัวเนี่ยมีนิสัยแล้วก็ความประพฤติยังไงบ้างนะครับถ้าหากว่าแบบเอ้ยหมาที่บ้านเคยเจอแมวมาบ้างแล้วเช่นเราพาน้องไปร้านอาบน้ำน้องได้เจอกับแมวหลายๆตัวแล้วไม่ได้มีทีท่าว่าจะทำร้ายนะครับก็สามารถให้ลองดมๆให้คุ้นกลิ่นกันกั้นบริเวณนะครับแล้วก็ให้อัญญาคอยเจอทีละตัวเริ่มจากเจอตัวเล็กก่อนอัญญาก็จะเล่นกับโมเล่นกับเควิน เอออันนี้ก็คือแมวเรียบร้อยไม่เกรี้ยวกราดเลยตามสิ่งที่คิดไว้เป๊ะๆเลยนะครับใช่ลูกหนูน่ารักหนูน่ารักป๊าป๊าต้องคอยชมหนูตลอดเวลาเลย ใช่ลูกมันก็คือแบบปกตินะลูกนะแล้วก็หลังจากนั้นประมาณ สามสี่ วันอัญญาก็เข้ากับหมาได้แทบจะทุกตัวเลยครับเคยมีคลิปไวรัลคลิปหนึ่งด้วยนะครับที่แบบว่าโรมิโอเนี่ยนั่งเลียอัญญานะครับ ก็ยอมให้เลียทุกวันนี้ก็คือหมาอยากได้อะไรบอกเดี๋ยวแมวจัดให้เพราะว่าแมวนี่คือกระโดดขึ้นที่สูงได้เลยนะครับ พอได้เลี้ยงแมวตัวแรกนะครับมันก็เกิดโรคโรคหนึ่งนะครับทุกคนแมวงอกจ้างอกจริงๆจะงอกแค่ตัวเดียวแล้วพอไปที่ฟาร์มไปเจออีกตัวนึงแมดามโรสก็เลยงอกขึ้นมาด้วยนะครับตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่ามีแมวสามตัวอย่างที่บอกครับว่าเวลาเราจะเอาแมวมาให้เข้ากับหมาได้เนี่ยมันไม่ยากเท่าให้แมวเข้ากับแมว ผมก็เลยต้องเนี่ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปให้เลยให้เจออัญญาบ่อยๆกลายเป็นว่าไอ้เจ้าเนี่ยชอบอัญญารักเขาแล้วเขาไม่เคยรักตอบเลยมันไม่ได้เขาไม่รักเราทำยังไงอะลูกเฮ้ยสงสารจริงๆเลยอะ พอพูดถึงแมวนะครับผมอันเนี้ยแมดามโรสเขากำลังท้องอยู่นะครับดูสิไปอัลตราซาวมามีลูกตัวเดียวเองไม่เป็นไรเอาให้แข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกนะวันนี้เดี๋ยวหนูไปพักก่อนเดี๋ยวป้าถ่ายหลุยกับอาบูแทนโอเคไหมโอเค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  อ่ะลงไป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 ไปพักผ่อนโอเคเราทำกิจกรรมหมาแมวกันเถอะครับ อะไรอ่ะตัวนั้นอะทำอะไรกันอะส่วนร่วมเหรอ เธออยากจะถ่ายด้วยหรือเธอจะทำอะไร ยังไงสองคนนี้ ทำอะไรกันอ่ะกิจกรรมที่ทำร่วมกันได้นะครับเวลาอยู่ที่บ้านนะครับผมก็จะชอบนั่งด้วยกันบ้างเวลาใครตาเลอะๆเราก็จะต้องทำความสะอาดนะครับผมหลุยตาเธอเลอะเนี่ยมาเช็ดตาก่อนเลยนี่นะครับผลิตภัณฑ์ที่ผมชอบใช้นะครับก็คือ Pet Sight นะครับซึ่งตัวนี้คือสำหรับ Clean Eye Area นี่เห็นไหมแล้วก็จะใช้สำหรับเช็ดตาน้องนี่นะครับผลิตภัณฑ์ของเขาค่อนข้างอ่อนโยนต่อสัตว์เลี้ยงนะครับเขาจะมาเป็นแผ่นอย่างนี้เลยนะครับผมเวลาน้องมีขี้ตาเนี่ยผมก็จะเช็ดนี่นะครับเวลาเช็ดรอบดวงตาเนี่ยเวลาถ้าเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เราไม่มั่นใจเนี่ยเราก็จะกลัวว่าน้ำยาจะเข้าตาใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้ผมมั่นใจเลยเพราะว่าผมใช้มาตั้งแต่แมวเด็กๆมากๆนะครับไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็ไม่เปลืองด้วยใช้ได้นานมากๆนะครับเพราะวันหนึ่งต่อหนึ่งตัวเนี่ยผมใช้แค่สองแผ่นเองวันละสองรอบนะครับสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยมันก็จะติดมากับแผ่นนี้เลยมันใช้ดีมากทุกคนนอกเหนือจากแผ่นเช็ดตาแล้วเขาก็จะมีตัวเช็ดฟันเช็ดหูแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือถุงมือตัวนี้ที่ผมชอบใช้นะครับ Pet Sight Glove Shape Pet Wipes นะครับถุงมือทำความสะอาดนี่แกะแล้วนะครับให้ดูว่าแบบเอ้ยใช้จริงนะทุกคนถุงมือก็คือชุบน้ำยามาเรียบร้อยแล้วนะครับเช็ดตัวเช็ดไปเลยนะครับ ถุงมือทำความสะอาด Pet Sight Glove Pet Wipe ตัวนี้นะครับจะช่วยลดกลิ่นตัวลดอาการขนร่วงนะครับช่วยทำให้ผิวหนังนะครับสะอาดหมดจดเหมือนอาบน้ำนะครับช่วยลดแบคทีเรียในร่างกายนะครับเพราะว่าถุงมือเนี่ยมีการเคลือบสารมาแล้วนะนี่ก็คือกิจกรรมที่เราชอบทำร่วมกันนั่นเองนะครับตัวหอมโดยที่ไม่ต้องฉีดน้ำหอมเลยครับทุกคนไปทำกิจกรรมกันเถอะ งั้นเรามาถ่ายรูปเด็กๆร่วมกันดีกว่าจะได้เห็นว่าหมาแมวเนี่ยเวลาอยู่ร่วมกันเขาก็รักกันได้โดยที่ไม่ทำร้ายกันนะครับผมแต่ว่าเวลาจะทำอะไรพวกนี้อย่าลืมต้องแบบสอนเขาก่อนนะไม่ใช่อยู่ดีๆให้มาเจอกันเลยอะไรเงี้ยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเพราะว่าบางทีหมาไม่ยอมหรือบางทีแมวไม่ยอมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบความเครียดหรือว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบนั่นเองครับผมมาหญิงโมเรามาแต่งองค์ทรงเครื่องถ่ายรูปกันดีกว่า อย่าพึ่งลูก เอ่อ ท่าดีๆลูก เป็นยังไงกันบ้างครับกับรายการคนติดหมาวันนี้เป็น อี พี แรกของซีซั่นสองเลยนะที่เราเนี่ยได้มาเล่าเรื่องราวให้ได้ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่คนเข้าใจผิดในการเลี้ยงหมาแล้วก็แมวร่วมกันแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหมากับแมวเนี่ยสามารถเลี้ยงร่วมกันได้แต่ต้องอยู่ที่ว่าเขาเนี่ยต่างฝ่ายต่างยอมรับกันหรือเปล่าทางที่ดีควรจะมีผู้ปกครองคอยอยู่กับเขาด้วยตลอดเวลานะครับถ้าหากว่าไม่ได้อยู่ด้วยเนี่ยก็ควรจะแยกห้องเอาไว้เมื่อถึงเวลาที่เรามั่นใจจริงๆว่าเขาทั้งสองสามารถเข้ากันได้ถึงจะค่อยปล่อยให้เขาทั้งสองอยู่ร่วมกันนะครับ
คนติดหมา ซีซั่นสอง
ช่วงตอบคำถามจากทางบ้านคำถามอีกคำถามหนึ่งที่คนชอบถามกันมาเยอะนะครับว่าทำไมสโนว์มันขนขาวจังเลยขนมันไม่เหลืองเลยขาวเหมือนสำลีขาวเหมือนก้อนเมฆขาวเหมือนผีน้อยน่ารักแคสเปอร์จะมาตอบคำถามว่าสโนว์ทำยังไงมันถึงขนขาวขนาดนี้ต้องทำให้ดูครับทุกคนตามมาเลย มาการที่หมาจะขนขาวเนี่ยมันมีด้วยกันหลายวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นการฟอกขนให้ขาวแต่ว่าการฟอกขนเนี่ยมันอาจจะไม่ดีต่อสุขภาพผิวหนังเพราะว่าการฟอกขนเนี่ยมันคือการใช้สารเคมีแต่ว่าผมไม่ได้ใช้แบบนั้นครับเพราะว่าผมอยากให้ขนของเขาเนี่ยยังคงความนุ่มแล้วก็ไม่แข็งกระด้างผมก็เลยใช้นี่เลยครับผม Doggy Potion White Magic ตัวนี้นะครับมีส่วนผสมของ oatmeal oatmeal ก็จะช่วยในเรื่องของเส้นขนทำให้ขนเนี่ยเอ้ยนุ่มเป็นพิเศษเลยครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับผมมีสารสกัดจาก Acai Berry แล้วก็ cornflower นะครับทำให้ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยและแชมพูข้างในเนี่ยเป็นสีน้ำเงินซึ่งสีน้ำเงินเนี่ยมันทำให้เรามองเห็นเนี่ยขนของเขาเนี่ยขาวสะอาดมากกว่าเดิมตัวนี้ไม่ได้ใช้ได้แค่กับน้องหมาขนสีขาวเท่านั้นนะครับเหมาะกับน้องหมาที่เป็นขนสีอ่อนขนสีครีมหรือว่าในบริเวณลำตัวเนี่ยมีสีขาวเยอะเป็นพิเศษก็จะเหมาะมากๆเลยครับจริงๆแล้วเราสามารถเอาไปผสมในอัตราส่วนหนึ่งต่อสิบได้เลยเพราะว่าค่อนข้างเข้มข้นมากๆเวลาใช้แชมพูผลิตภัณฑ์ต่างๆนะผมแนะนำให้มีการผสมนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ผสมเนี่ยมันจะเปลือง
โยโออืมอืมเออโยโยไปเออไปโยโยเออเอวเอวเออวัววัว
งงป้าทำอะไร ไม่งงมา หอมมากๆเลยครับผมมันจะได้เป็นกลิ่นแบบเป็นกลิ่นความอโรมาความสปาเบาๆนะครับอันนี้เขาจะมีส่วนผสมของ sweet marjoram แล้วก็มีลาเวนเดอร์นะครับแล้วก็เจอราเนียมนะครับผมหอม สำหรับใครที่เลี้ยงหมาขนขาวหรือว่าขนอ่อนหรือว่าขนสีครีมนะครับก็แนะนำเลยนะครับ Doggy Potion White Magic หาซื้อได้ที่ร้านขายของสัตว์เลี้ยงทั่วไปหรือว่าจะมาซื้อกับตันควิน Paradise ก็ได้นะครับโอเควันนี้เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำให้โดเรมอนตัวนี้ก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย I love you ฝากติดตามรายการคนติดหมาด้วยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามอะไรอย่าลืมทิ้งคำถามไว้ท้ายคลิปนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามกันสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เอาเข้าไปหน้าเหมือนกันไหม หน้าเหมือนกันหรือเปล่า อันเหรอ หากสโนกำลังสบายส่งเสียงออกมาอ้าว และสำหรับใครที่อยากสนับสนุนเพจสามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยเพียงเดือนละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นขอบคุณมากครับ